ยังคงติดตามกันต่อเนื่องครับสำหรับการสืบสวนของ DSI กับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ล่าสุดครับทางด้านของสุรัตนาวี สุวิพรหรือว่าโบ TK เดินทางเข้ามาพบกับ DSI ตามหมายเชิญในกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเมื่อปี 2565 โดยวันนี้ครับทางด้านของโบ TK เปิดเผยว่าข้อมูลที่ให้กับ DSI ในวันนี้เป็นข้อมูลเดิมที่เคยให้การไปแล้วและยังไม่มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมสำหรับกรณีคลิปจากกล้อง CCTV หน้ารถมาสด้าที่ตนใช้ขับไปส่งกติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ในคืนวันเกิดเหตุนั้นซึ่งถูกนำมาเผยแพร่โดยหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ตนยังไม่ได้เห็นคลิปดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเพราะเชื่อว่าการเผยแพร่จะช่วยให้ประชาชนคลายข้อสงสัยได้สำหรับการพูดคุยกับกติกในคืนวันเกิดเหตุนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตกเรือของแตงโมเลยแต่เป็นการพูดถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมทั้งปลอบใจอีกฝ่ายที่ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปแม้คดีนี้จะมีหลักฐานหลายอย่างที่ทำให้เกิดข้อสงสัยโดยเฉพาะเรื่องของบาดแผลของแตงโมซึ่งทำให้ตนสะเทือนใจทุกครั้งที่ได้เห็นข่าวของเพื่อนแต่ตนขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของศาลส่วนความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ตนยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากตนมีความสนิทสนมและรู้จักกับทั้งสองฝ่ายตนไม่ได้เชื่อใครไปทั้งหมดแต่จากสิ่งที่ตนเห็นและรับรู้มาและเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุมากกว่าการฆาตกรรมเพราะในช่วงเวลาที่อยู่ตรงนั้นไม่พบแรงจูงใจที่นำไปสู่การฆาตกรรมอย่างที่หลายคนตั้งข้อสงสัยโดยหลังเกิดเหตุตนยังคงพูดคุยกับกติกบ้างเนื่องจากไปโบสถ์เดียวกันกติกได้เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับความเครียดจากกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งเธอก็รู้สึกเห็นใจอีกฝ่ายสำหรับกรณีที่ตนเคยออกมาเปิดเผยว่ากติกบิดเบือนข้อมูลในการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ตนยืนยันว่าในช่วงนั้นกลุ่มเพื่อนมีการนัดรวมตัวกันที่ร้านอาหารเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ตนก็ได้แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเตรียมข้อมูลใดๆและให้พูดความจริงตามที่เกิดเหตุเพราะสุดท้ายแล้วความจริงจะปกป้องเราเองอย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าในปัจจุบันกติกน่าจะให้ข้อมูลที่เป็นความจริงทั้งหมดแล้วขณะเดียวกันครับทางด้านของโบ TK ยังเปิดเผยกับกระแสข่าวที่บอกว่าตนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเบนซ์พริกไทยซึ่งเบนซ์พริกไทยก็เป็นภรรยาของคุณปอตนุพัฒน์โดยเธอยืนยันนะครับว่าเพิ่งมาทราบเรื่องนี้ภายหลังและไม่ได้เป็นญาติที่สนิทหรือรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเป็นเพียงเครือญาติที่ห่างกันมากตามที่เคยชี้แจงไปก่อนหน้านี้
ได้ไหม
ค่ะเห็นมันมีการเปิดคลิปกล้องหน้ารถ
ค่ะ
บ้างแล้วพี่โบเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ยังไม่เห็นเลยจริงๆค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกก็ถ้ามีอะไรก็เปิดมาจะได้
ค่ะ
ประชาชนจะได้หายคาใจใดๆค่ะ
พอบอกได้ไหมคะว่าการคุยกันในนั้นมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คุยแต่เรื่องที่เป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ การตกเรือค่ะ ก็คือคุยกันว่าแบบนึกถึงยังไงมีอะไรหลังจากนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ลองเหมือนกับจินตนาการอะคนตกใจก็ปลอบใจกันไป
อืมไม่มีพูดถึงว่าเออมันเกิดนี้ได้ยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรามีการสอบถามข้อมูล
อันนั้นมันก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
อ่า
ถ้าเรื่องว่าแบบเกิดอะไรขึ้นมัน ก็ก่อนหน้านั้นตั้งแต่แรก
อืมอืมในรถก็เลยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้
ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนั้นค่ะ
อืมวันนี้เอาพี่ทนายมาด้วย
ใช่พอดีแบบว่าเรื่องราวมันค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็เขาก็อยู่กับเราตั้งแต่แรกก็เลยแบบมาคุยกันอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเครียดไหมคะพี่โบ
เอาจริงๆก็เครียดนะคะ เพราะว่าคดีก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ มันมีอะไรที่มันน่าสงสัยมองว่าเรื่องบาดแผลเรื่องอะไรโบเห็นโบก็คือมันก็สะเทือนใจอะเนาะเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ให้เป็นไปตาม ข้อมูลของศาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันค่ะ
แสดงว่าพี่โบก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
เรื่องความเห็นส่วนตัวเนี่ยโบขออนุญาตไม่พูดละกัน เพราะว่าจริงๆรู้จักทุกฝ่ายทั้งกติกเองทั้งแตงโมเองก็เป็นน้องทั้งคู่นะคะ คือเราก็ไม่ได้แบบเชื่อใครไปหมด หรือว่าไม่เชื่อใครคือเราก็มองตามที่เราเห็นนะเป็นว่า เท่าที่รู้สึกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่
อืม
นะคะ เพราะว่าวันที่เราอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้มีแรงแบบมองตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีแรงจูงใจหรือว่าการแบบ อะไรที่น่ากลัวหรือแบบฆาตกรรมอย่างที่หลายๆคนเห็นนะคะไม่เห็นถึงตรงนั้น
มีการพูดไหมคะว่าพี่โมมารีวิวเรืออะไรเงี้ยเขาได้ถามไหมคะ
ถ้าเรื่องรีวิวเรือเนี่ยมันเป็นภาพเหมือนกับว่าไปถ่ายรูปกัน แล้วก็ถ่ายโพสต์ลง โซเชียลทำแบบนี้มา แล้วโมเองก็เป็นเหมือนกับ บุคคลที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ คนเห็นก็อยากจะทำตามเขามันเป็นประมาณนั้นนะคะ
อืม อืมแสดงว่าพี่กติกเองก็บอกว่าการมาครั้งนี้คือมารีวิว
คือเขาก็มันก็ไม่ใช่คำว่ารีวิวเพราะมันไม่ได้จ้างงานกันหรือเปล่าอันนี้โบก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเหมือนกับมาช่วยกันหน่อยสิเหมือนกับเราแบบเพื่อนมาเปิดร้านอาหารโบมากินนะแล้วถ่ายรูปลงให้หน่อยได้ไหมประมาณนั้นค่ะ
อืม อืม อืมตอนนี้หลายคนก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าพี่โบอะรู้จักกับทั้งคุณเบนซ์เป็นศักดิ์ลูกพี่ลูกน้องกันแถมคุณโรเบิร์ตก็ยังเป็นเพื่อนกับพี่ชายอะไรแบบเนี้ย
อืม
คืออันนี้มันก็มารู้กันทีหลังมากกว่าค่ะคือถามว่ามัน เราไม่ได้เป็นญาติกันโดยแบบที่เรารู้จักกันน่ะ มันอ้อมๆอย่างที่เคยพูดไปแล้วแหละอันนี้ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของทางคุณเบนก็ไม่พูดดีกว่านะคะแล้วทางคุณปอก็คงเป็นสามีคุณเบนก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวค่ะ
อือฮึ
มาเราได้มีการพูดคุยกันกับคนบนเรือบ้างไหม
ก็คุยกับกติกบ้างนะคะเพราะว่าก็ยังก็อยู่บทเดียวกันแล้ว
อืม
ก็มีปรึกษาว่าเขาก็เครียดมากๆอะค่ะก็ ส่วนหนึ่งก็เห็นใจ
อือฮึ
แต่ก็มีอะไรก็ให้มันตามคดีไปค่ะ
ปรึกษาที่ว่านี่เป็นกรณีเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ก็เวลามีใครว่าเขาเงี้ยเขาก็เสียใจอะค่ะ
อืม
อืม
ณวันนั้นได้เห็นรองเท้าของพี่โมหรือว่าเสื้อคลุมสีน้ำตาลของพี่โมบนเรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เห็นค่ะโบไม่ได้เห็นเรือเลยณวันนั้นนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเรือมีกี่ลำก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ไม่รู้เลยค่ะ ไปถึงก็ไม่ได้มีตรงนั้นเลยค่ะ
เคลียร์นิดนึงได้ไหมคะโทรหาพี่จูนกี่โมงคะภรรยาของพี่เปิ้ลนาคอน
โอ้จริงๆอ่ะมีบันทึกไว้หมดทุกอย่างยังคงเก็บไว้หมดทุกอย่างนะคะแล้วก็ให้ตำรวจหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงให้
อ๋อ
DSI เหมือนกัน
3 ปียังเก็บไว้อยู่
เก็บไว้ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้มี สืบพยานในชั้นศาลยังไม่เรียบร้อยในบางส่วนนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอให้
ยังไงเดี๋ยวพบกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอาอีกหนึ่งคำถามก็คือ
ขอบคุณมาก
ตอนนั้นเนี่ยมีการบอกว่าทางคุณกติกเนี่ยมีการไปออกรายการ แล้วก็มีการให้ข้อมูลที่ บิดเบือนกับเราไป
บิดเบือน
คือมันตอนนี้คง
ทุกวันนี้ยังใช้คำเดิมอยู่ไหมครับ
คือต้องบอกว่าณตอนนั้นนะคะมันมีการไปคุยกันที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยไปเตรียมกัน ซึ่งทางเรารู้สึกว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปเตรียมอะไรหรอกพูดอะไรความจริงเป็นยังไงก็พูดไปสุดท้ายคือถ้าเราพูดไปหมดแล้วความจริงมันก็จะปกป้องเราเองนั่นคือสิ่งที่โบจะสื่อตรงนั้น
ยังบิดเบือนอยู่ไหมพี่ ในข้อมูล
หมายถึงตอนนี้เหรอโบคิดว่าเขาน่าจะให้การความจริงไปหมดแล้ว
อืม อืม
วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่จะมาคุยกับ DSI ไหมคะ
ต้องรอดูว่าเขาถามอะไรส่วนตัวมันไม่ได้มีอะไรใหม่แล้วค่ะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมคะรูปถ่ายที่คุณแตงโมกับคุณกติกถ่ายคู่กันนะคะพี่โบเห็นจากมือถือของคุณกติกหรือว่าคุณกติกส่งทางไลน์มาหรือว่าเป็นภาพอะไรคะที่ตอนนี้เขากังขาอยู่ว่ามันเป็นภาพตัดต่ออ่ะ
ค่ะ เขาส่งมาก็คือว่าทางบีมเนี่ยบอกว่าให้ส่งรูปมาก็เลยไปขอเขาก็ส่งมาก็ส่งต่อให้บีมบีมก็บอกว่าโบโพสเลยแค่นั้นนะคะ
ก็คือได้มาจากทางไลน์เหมือนกัน
ใช่
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจสงสัยว่าตัดต่อหรือเปล่า
ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
จนปัจจุบันนี้ยังคิดว่าตัดต่อไหมคะหรือว่า
คือมันไม่รู้สิถ้าส่วนตัวเราไม่ทันหรอกมันเร็วมากทุกอย่างมันแบบ
อ๋อได้มาประมาณวันนั้นเลยไหมคะ
วันหนึ่งนะคะ
ก็คือตก24ก็ได้ประมาณ25 ประมาณ
อันนี้ ไม่แน่ใจจริงต้องไปดูแต่มันมีจำไว้หมดทุกอย่าง
อืม
ก็คือได้ปุ๊บก็ส่งเลย
โอเค
ได้
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ช่วงเช้าเป็นช่วงบ่ายครับพี่
นี่คือ
อ๋อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมติคุยกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามี อยู่ตรงนู้นเผื่อพี่โบให้สัมภาษณ์อีกนิดนึง
ได้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมให้สัมภาษณ์แล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเป็นพยานอีกไหมคะหรือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วรอตัดสินอย่างเดียว23 พฤษภาคมค่ะ
ไปมาเรียบร้อยแล้ว
มันก็เป็นกระบวนการศาลเสร็จเรียบร้อยในส่วนของพยาน
ของโบเนี่ยมาครั้งที่2แล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นคนเดียวนะที่เราเข้าไปถ่ายภาพแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เรานะครับก็ได้ติดตามนะครับเห็นทางคุณโบTK นะครับเดินทางเข้ามา
ยินดีครับยินดีพี่โบเชิญตรงนี้ก็ได้
ได้
พูดคุยนะครับในฐานะพยานนะครับในวันนี้ครับ
จริงๆอ่ะโบเคยเข้ามา
อันนี้สองชุดนะครับ
DSI แล้วแล้วก็เคยมอบแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ไปแล้ว
รอบนี้
อ๋อหนึ่งชุด
ตรงนี้นะ
ค่ะ
ขอเป็นชุดก่อนนะ
ชุดก่อน
ใช่ค่ะอันเดียวกันเลย
เดียวกัน
เอางี้อันไหนที่เคยให้เราจะไม่ซ้ำ
ได้
แต่เราอาจจะต้องช่วยอธิบาย
จะถามเจาะลงไปนิดหนึ่งจะไม่ถามตัวนี้อีกแล้วแต่ว่า
ได้เลย ได้ ได้เลย
อันนี้เชิญคณะทนาย
พอได้อ่านแล้ว เดี๋ยวจะ
ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ